เดี๋ยวสิได้ไปส่งเพิ่น
หนูอยากเล่นกับพี่
เห็นทะเลไหมคะพี่น้อง ดึงเอวกางเกงในให้มันขึ้น ไหนกางเกงในดึงเอวให้มันสูง ขอบคุณค่ะคุณพี่กุล ดึงเกง เมื่อคืนก็ไปเปิดดูมั่ง เดี๋ยวก็จะดึกๆก็ตื่นขึ้นมาดูมั่ง ว่ามันไปไหนแล้วมันอย่าดึงกระโปรงอย่างนั้นมันยืด มันยืดค่ะ มาค่ะ ยกมาทั้งกระเป๋าเลยค่ะ ยาน ไปนั่งกินโอวัลตินให้หมดนะคะ ป้าพิษโอ้ยเย็นจังเลยเดี๋ยวป้าพิษก็เดินหามุมก่อนนะคะ มายืนยันตัวตนนะคะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งคลื่นปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออกไป ผูกไว้แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ป้าพิษกลับกล้องก่อน กลับก่อนนะคะมองเห็นยัง ซับแล้วก็ไปทิ้งขยะ โอ้โห จนได้ นี่แหละเขาเรียกว่า จกหลังที่มันสะท้อน นนค่ะวิวทะเลสวยงามไหมคะ ป้าพีชก็พามาไลฟ์สดอยู่ที่ข้าวมาทิ้งไว้ในห้อง ก็จะลงไปกินอาหารที่โรงครัวก่อนเนาะ เขาเก็บ9 โมงนี่ลงไป9:30เป็นไลฟ์มีชายทะเล เอาลูกสาวขึ้นไปส่งให้พ่อกันเอาขึ้นบันไดนี้ใช่ไหมลูก โอ้เสียงน้ำไหลสระน้ำอยู่ทางนี้เยี่ยมชมมาทักทายป้าพีชก็พาดูทะเลก่อน มาดูทะเล สวัสดีนะคะ มายืนยันตัวตนค่ะคุณศักดิ์บังตำรวจสวัสดีจ้านี่ที่มาดึงเสื้อให้ มานี้มานี้มานี้เสื้อข้างหน้ามันยานลงมา ทักทายค่ะขอบคุณมากนะคะมาส่ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องพักที่ริม ยายจะขึ้นกี่โมงคะคุณยาย ยายจะขึ้นกี่โมง ป้าพีชก็33 นาทีแล้วป้าพีชเอาแค่ครึ่ง บรรยากาศ มีต้นไอ้มันต้นโกงกางใหญ่เนี่ยค่ะต้นโกงกาง มายืนยันตัวตนนะคะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งคลื่นปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออกคุณเสาวรสผ่านแล้วไป ผ่านแล้วไปอ่ะน้องฟ้ามัดผม ผ่านหรือยังคะคุณเสาวรสเปิดทิ้งไว้แล้วก็ตัวเองลงมาไอ้ตัวเล็กมันอยากว่ายน้ำ ไอ้พ่อก็อยากเขาก็พูดคุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเขาอยู่ ขึ้นกี่โมงคะคุณยาย คุณยายอยู่ปไหนแล้วนะคุณยาย ยายขึ้นปไหนแล้ว ปไหนปผิด ถอดผิดแล้ว เราจะไปลงเล่นน้ำ เดี๋ยวไลฟ์ก่อนนะคะ เก็บตรงนี้ก่อน งัดคนกว่าจะขึ้น งัดไม่ทัน ก็เลยไปกินไม่ทันก็เลยกลับขึ้นมากินข้าวของตัวเอง สวัสดีค่ะแม่ ดูแต่ไอ้นี่ออกเห็นแล้วเห็นหน้าตัวเองแล้ว เย็นสบายมากเลยค่ะ นานๆมาโต้คลื่นโต้ค่ะ เวลายกอะไรก็ตามมันมีจานรองอยู่ให้ยกมาทั้งจานแล้วไปเอาทิชชู่มาซับ เอาทิชชู่มาซับ ต้นค่ะ ทักทายพี่ๆน้องๆไม่ต้องเปิดลูก ไปเอาโอวัลตินมาให้แม่ซดเลยนั่งพูดไป ไม่มีอะไรเดี๋ยวเย็นๆอีกเย็นๆมันก็จะมีเพลงอะเนาะเพลงก็ต้องอัดเสียงทับอีก อย่างนั้นไปเที่ยวเข้าไปสมุทรปราการ จะไปเยี่ยมพี่ สะใภ้พี่ชายอยู่ที่ ยังอยู่กันไหมคะ เห็นมั่งไม่เห็นมั่งดอก พ่อเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน สระน้ำเอา ไปเถอะไปเถอะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมาดูให้พี่หงดูดิเอาดีๆสิทำดีๆโชว์ดีๆน้องฟ้าจะไป ส่งให้สม่ำเสมอ3 คลิป 4 คลิปก็แล้วแต่ ส่งมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็พัฒนาให้เอง เสียงเพลงเมื่อกี้เขากำลังร้องเพลงกัน พวกแก๊งกำลังมาหากันเริ่มทยอยมากันแล้ว มาเจอกันเลยนั่งลมโต้ทะเล นะคะ ป้าพีทก็ มายืนยันตัวตนฝากพี่ฝากมันก็จะลากไปข้างหลัง สวัสดีค่ะคุณพี่กุล สวัสดีนะคะน้องป้ากระเป๋าขาว ถอด ผิดแล้ว เราจะไปลงเล่นน้ำ เดี๋ยวไลฟ์ไปไลฟ์มีชายทะเล เอาลูกสาวขึ้นไปส่งให้พ่อกันเอาขึ้นบันไดนี้ใช่ไหมลูก โอ้เสียงน้ำไหลสระน้ำอยู่ทางนี้พ่อบอกพรุ่งนี้จะพาไปช้อปปิ้งไปหาเดิน ซื้อของ ก่อนกลับบ้าน สายบิดเอามานี่มานี่มานี่สายบิดสายแม่เร็ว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 แม่จะเอาแว่นตามองไม่เห็นสวัสดีค่ะยืนยันตัวตนค่ะยืนยันตัวตนกระเป๋าขาวนู่นค่ะอย่า ส่งให้สม่ำเสมอ3 คลิป 4 คลิปก็แล้วแต่ ส่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็พิจารณาให้เอง นี่ที่มาดึงเสื้อให้ มานี่มานี่มานี่เสื้อข้างหน้ามันยานลงมา ทักทายค่ะขอบคุณมากนะคะมาส่ง ซับแล้วก็ไปทิ้งขยะ โอ้โห จนได้ นี่แหละเขาเรียกว่า รถติดมากเลยมีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆติดกันเป็นแถวเป็นทางโอ้ ยิ่งกว่ากรุงเทพค่ะแหลมฉบังเนี่ย เช้าดูที่หน้าต่าง คือข้างใกล้ๆชายฝั่งแม่เร็ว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 แม่จะเอาแว่นตามองไม่เห็นสวัสดีค่ะ ยืนยันตัวตนค่ะยืนยันตัวตนกระเป๋าขาวนู่นค่ะอย่านี่ก็พันกว่า พันเท่าไหร่ไม่รู้ห้องดีลักดีลุกอะไรเขาเนี่ยอยู่2 คืนคืนนี้อีกคืนนึงล่างหนึ่งนะคะ ลีสวัสดีค่ะคุณลีลีนะคะ มันปิดแล้วค่ะปิดตอนแรกแล้วก็อันนี้ก็ลงมาลงแล้ว เดี๋ยวจะว่าไม่ดู สวัสดีทุกคนคุณเสาวรสคุณยายสาครสวัสดีคุณเสาวรสนะคะ เอาเสื้อผ้าที่มาทิ้งให้ด้วยนี้ ที่ขึ้นมาจะได้ใส่ ทะเลยายสาคร ขอบคุณคุณเสาวรส ขอบคุณคุณยายหนูกูล ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็ เสื้อผ้าที่มาทิ้งให้ด้วย ที่ขึ้นมาจะได้ใส่ ทะเลลมโต้ทะเล นะคะ ป้าพิษก็ มายืนยันตัวตนฝากพี่ฝาก เอาวางดีๆวางดีๆเดี๋ยวมันโหงยงืบลงมา สวัสดีนะคะคุณพี่กุล นี่แมงภู่ด้วยนะที่เห็นอยู่ไกลๆเป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆน่ะ ไปกินอาหารเด็กๆเขาบอกว่ากระชังหอยแมงภู่เลี้ยงหอยแมงภู่นี่แหละ มายืนยันตัวตนจ้า ให้เช่าเนาะ ทางนู้นนะคะ โน่นน่ะทางนู้นน่ะ เป็นเซิร์ฟให้เช่าเรือใบให้เช่า ตรงชายฝั่งสวยงามค่ะพี่น้อง เย็นสบายนานๆมาที พอดีเขาเลี้ยงรุ่นกันก็โอเคพามา เอ้ยโอ้ยตัวอะไรนี่ อย่ามาต่อยค่อยเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใกล้อะไรนี่ใกล้เที่ยงบ่อยาลมโต้ทะเล นะคะ ป้าพิษก็ มายืนยันตัวตนฝากพี่ฝากพี่แล้ว ตื่นก็สายปลุกให้ลุกไปกินข้าวแต่เช้าก็ไม่ลุกสักที ไม่ทันลงครัวจ้อย ตื่นแล้วตื่นอีกไงพอตื่นเสร็จแล้วก็ลุกมาดูโทรศัพท์นั่นแหละบรรยากาศดีจ้าเย็นสบายเลยคุณยายน้ำทะเลเนี่ย